คนที่หาบเนี่ยต้องใช้ไม้คานเขี่ยขาออกนะคะ จะใช้มือไม่ได้ค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันแรงค่ะค่ะ ถ้าสมมติว่าใช้มือเนี่ยเออสิ่งไม่ดีมันจะเข้าตัวเราค่ะค่ะ ขอเชิญขันหมากทั้งหมดเข้ามาเลยค่ะ ไปไหนแล้ว ค่ะ ค่ะเอาอย่างนี้แล้วก็จะหมดรุ่นของจีนแล้วนะคะ
ค่ะ
จะเริ่มศักราชใหม่จะแต่งตัวแบบสากลมากขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นค่ะเจ้าสาวอะค่ะยุคสมัยตอนขณะนี้นะคะ
ค่ะ
เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ค่ะ เปลี่ยนการแต่งกายเป็นแบบสากลขึ้นค่ะแต่ว่าเครื่องแต่งแต่งงานแต่งเครื่องขันหมากก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ชุดนี้จะเปลี่ยนเป็นชุดสากลมากขึ้นใส่กระโปรงสูงปกสูงสูงลงมา
หนึ่งคู่นะคะที่มาพร้อมกับความน่ารักนะ นี่นะคะ สังเกตชุดแต่ละคนนะคะ ต้องบอกว่าแหมเห็นแล้วนึกถึงภาพยนตร์จีนจริงๆนะ
ใช่ครับเรานึกถึงหนังจีนที่เราได้ชมกันนะครับ
เออ
เพราะว่าอันนี้ก็เห็นแบบสามมิตินะสี่มิติใกล้ชิดด้วย
นะคะ ถูกต้อง
รูปรสกลิ่นเสียงทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะได้เห็นในงานครั้งนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ อย่างที่
คู่ที่สี่แล้วแล้วก็คู่ที่ห้ามาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ ต้องบอกว่าทางผู้ใหญ่ธิดานะคะ จะบอกว่า ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่แบบหาดูได้ยากมากนะคะ เป็นชุดในสมัยราชวงศ์ชิง และก็ต้องบอกว่าสำหรับในส่วนของการจัดวิวาห์ในแบบนี้นะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะจัดแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ตามนี้เลย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น
หายไปนะครับด้วยยุคด้วยสมัยนะครับที่ทันสมัยขึ้นแต่ว่าที่สำคัญแล้วผมเชื่อมั่นว่าวัฒนธรรมและก็ประเพณีอันดีงามนี้ควรจะสืบทอดกันไว้เหมือนนะครับชาวตลาดน้ำแห่งนี้นั่นเองนะครับที่ร่วมสืบทอดประเพณีอันดีงามแห่งนี้ของเราไว้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กับตลาดน้ำนะคะ เหล่าตั๊กลักนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าภายในบริเวณตลาดน้ำเหล่าตั๊กลักนะคะอบอวลไปด้วยความหวานนะคะ และก็ความสุขรวมไปถึงนะคะกลิ่นอายนะคะของประเพณีจีนโบราณนะคะ
เพิ่งเร็วช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยจะได้ถ่าย
อ่า
ครับเมื่อบ่าวสาวนั่งครบแล้ว
รูปเออ เดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เดี๋ยวอีกหนึ่งคู่ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะนะคะ
เดี๋ยวเรา รอบ่าวสาวคู่สุดท้ายซึ่งเป็นคู่ที่แปดนะครับนั่งเรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
และวิธีการต่อจากนี้คือ ก็เรียกได้ว่านะครับมีคนไม่อยากให้เจ้าบ่าวเปิดหน้าเจ้าสาวเอาไม้ไปซ่อนซะงั้นอ่า
ไหม
ตอนนี้เราตามเจอแล้วนะครับนะครับเขาบอกว่าไม่อยากให้เห็นหน้ากันง่ายๆครับ กำลังไม้ตอนนี้มาแล้วครับ ไม้กำลังเดินทางมาสักครู่ครับอยู่ไหนแล้วครับ
ถ้าใครเปิดหน้าเจ้าสาวไม่ได้นะคะ วันนี้ไม่มอบเจ้าสา ให้อะค่ะ
ไหว้ฟ้าดิน
ด้วยเทวดาฟ้าดินค่ะ
ไหว้เทวดาฟ้าดินนะครับก็เดี๋ยวเจ้าที่เราจะจุดธูปทีนี้ในการไหว้เทวดาฟ้าดินเราต้องการสื่อสารอะไรครับกับเทวดาฟ้าดินครับ
ค่ะ ก็คือเราต้องการสื่อสารกับเทวดาฟ้าดินค่ะ ทราบนะคะว่าวันนี้เป็นวันมงคลของเรา
อ๋อ
พิธีวิวาห์
ก็คือแจ้งท่านหน่อยนะครับว่าวันนี้วันมงคล
ท่านหน่อยนึง รับรู้ว่าเนี่ยวันนี้เป็นวันมงคลเราได้จัดพิธีแต่งงานเนี่ยค่ะให้ผู้ที่ผู้วิวาห์บ่าวสาวทุกคู่
ครับ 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 ครับ
เมื่อไม่ต้องต้อง เอ่อ ให้ยังอยู่ที่บ้านค่ะขอให้ทุกท่านนะคะค่ะ
ก็เป็นการแจ้ง
มีความสุขความเจริญนะคะ
นะครับ
ได้บอกเทวดาฟ้าดินท่านรับรู้แล้วรับทราบทั้งหมดแล้วว่าพิธีวันนี้พิธีกรรมมีอย่างไรค่ะ
เทวดาฟ้าดินท่านแล้ว รับทราบแล้วนะครับ ครับ
ทีนี้ก็หันหันหน้ากลับมาเลยค่ะ
ครับ ครับผม
มงคล
ครับ
คงผู้มงคล เขาไหว้ได้
ก็เดี๋ยวเชิญบ่าวสาวครับหันหน้าไป
ค่ะแล้วก็ถ้าเหลือคู่หน้าคู่หน้าขอเป็นตัวแทนค่ะคู่หน้าขอเป็นตัวแทนค่ะ
ทั้งหมดหันตามเลยครับ
ค่ะทุกคน
หันตามครับ
ค่ะหันตามนะคะแล้วก็อธิษฐานนะคะ เพราะถึงแม้จะไม่ใช่บ้านเราเป็นบ้านพิธีกรรมก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะค่ะเพราะเราได้บอกเจ้าที่เจ้าทางไว้แล้วบอกปู่ย่าตายายค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเคารพไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษของเราเองนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในบ้านใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษเช่นกันก็บอกให้ท่านทราบนะครับว่าเราได้แต่งงานนะครับพร้อมที่ใช้ชีวิตคู่แล้วในบ้านหลังนี้หรือบ้านที่ท่านอยู่นะครับ
หวาน
เทคนิคนะครับป้อนเยอะๆเจ้าบ่าวจะได้เชื่อฟังเรา
ค่ะ อ่าค่ะ ฟังค่ะจะไม่ได้ไปไหนค่ะเพราะมีความหวานติดตัวอยู่กับเจ้าสาวแล้ว
นะครับ เออรู้สึกคู่นี้นะครับจะทานประมาณสิบเม็ดได้นะครับในช้อนเดียวนะครับ เจ้าบ่าวก็เออน้อมรับนะก็ก็เอาให้หมดนะครับก็ทานทีเดียวช้อนเดียวเลยทีเดียวนะครับ คู่ไหนอยากให้เจ้าบ่าวเชื่อฟังนะครับนะครับผมแนะนำนะครับตักเยอะๆนะครับเยอะๆนะครับ ไม่ไปไหนแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้ทรงเกียรติของเราที่วันนี้นะครับก็จะมาร่วมในพิธีครั้งนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีที่มาร่วมเป็นเกียรติเท่าแก่ฝ่ายชายนะครับได้แก่ท่านนายกสมาคมพ่อค้าและภริยาคุณวิชัยและคุณสุริพรอารามสินสมบูรณ์ครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ท่านเฒ่าแก่ฝ่ายหญิงนะคะคุณ
นะครับตอนนี้ก็เราก็ได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้แล้วนะครับพิธีการต่อไปนะครับเดี๋ยวเชิญ
ค่ะเจ้าสาวฝ่ายหญิงนะคะคุณฐานวัฒน์นะคะ คุณกิตลวีนะคะ ที่มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรี
เป็นการที่จะเริ่มการแสดงกับมังกรพ่นน้ำนะครับ ซึ่งเป็น
เรียกว่าเป็นการพ่นพ่นควันนะนะคะ เป็นการ
นั่นก็สื่อถึงน้ำนั่นเองสีน้ำเงินนะครับ ก็จะให้เราได้เห็นถึงความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะครับ
อ่ะ อ่านะคะ พ่นควันสีฟ้าออกมานี่นะคะ ยังไม่หมดนะนี่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะคะเป็นการโชว์แบบว่าโอ้โหอลังการมากๆเลยทีเดียวโชว์ชุดนี้เนี่ยเป็นการ เรียกได้ว่าเป็นการอวยพร
ใช่แล้วครับก็มังกรก็นั่นไงครับพ่นน้ำแล้วครับ
อ่าให้กับคู่บ่าวสาว อ๋อ
อ่าครับ
น่า
อ่าครับ
นะคะชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ นะสำหรับมังกรพ่นน้ำนะคะ นี่ น่ะ
ก็สร้างความชื่นมื่นชุ่มฉ่ำให้กับผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับของการแสดงนะครับนี่เป็นเพียงแค่การแสดงชุดแรกเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ำคืนนี้คุณจะได้พบกับการแสดงอีกมากมายหลากหลายชุดเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะนะคะแต่ว่าต้องบอกว่ามังกรตัวนี้เนี่ยกลางวันจะพ่นน้ำนะกลางคืน
พ่นไฟ
เออนะ
ใครอยากจะชมนะครับก็อยู่กันกับบรรยากาศอย่างนี้ไปจนถึงค่ำคืนเลยนะครับเราก็จะได้ร่วมบรรยากาศแบบนี้ไปกับบรรยากาศค่ำคืนที่เป็นแบบไทยนะครับบ่าวสาวก็จะเปลี่ยนเป็นชุดไทยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
อลังการเหมือนเดิมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า